อ่าสวัสดีครับมาพบกับครูเอกนะครับอีกรอบนะครับวันนี้พิเศษหน่อยนะครับเป็นการแก้ไขนะครับของ เลขต่างๆนะครับก็ไล่มาได้สองวันแล้วนะครับวันนี้วันที่สองพอดีว่าเมื่อกี้ไลฟ์สดนะครับคู่มิตรสองสี่สี่สองไปนะครับอันนี้จะมาไลฟ์ต่อนะครับไลฟ์ต่อแล้วก็เป็นคลิปสำหรับความรู้เกี่ยวกับเลขพยากรณ์เกี่ยวกับ เลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับที่มันมีเสียงค่อนข้างจะมาแทรกนะครับแล้ววันนี้ก็มีการขอเข้ามาในไลฟ์สดขณะที่ไลฟ์สดเมื่อกี้นะครับวันนี้ก็แก้ไขให้เลยนะครับช่วงนี้ก็จะแก้ไขเลยเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง อ่าผมขึ้นหัวว่าเป็น เลขผู้นำแห่งความสำเร็จนะครับทำไมมันถึงเป็นเลขผู้นำแห่งความสำเร็จอ่าเรามาดูพื้นฐานกันก่อนนะครับเลขที่จะมา ชนกันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็มีหนึ่งกับเก้าก็คือ อาทิตย์และเกตนะครับอาทิตย์เนี่ยแน่นอนว่าความโดดเด่นของเขาเนี่ยก็คือความเป็นผู้นำมีอำนาจดูมีอำนาจดูมีบารมีนะครับมี ความเก่งกล้าสามารถนะครับมักชอบโดดตัวเองขึ้นมาแบบเป็นผู้นำอยู่เสมอนะครับมั่นใจในตัวเองทำสิ่งไหนก็มักจะ รวดเร็วว่องไวและเป็นคนแรกเสมอชอบนำแบบนี้มาก่อนเลยนะครับชอบการแข่งขันด้วยสังเกตด้วยครับไม่ใช่แค่สามเก้าคู่เดียวนะเลขหนึ่งเลขเดียวเนี่ยตัวเขาเองก็ชอบการแข่งขันเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำกล้าคิดกล้าทำแล้วทำไงก็ได้ให้ไปสู่จุดหมาย นะครับส่วนด้านด้อยเขาแน่นอนเป็นธาตุไฟเพราะนั้นใจร้อนแน่นอน ใจร้อนแล้วก็เป็นคนที่นอกจากใจร้อนแล้วก็คือชอบคุยโวโอ้อวดว่าฉันเก่งนะฉันนู่นนี่นั่นทำตัวเด่นนะครับ เท่าทำตัวเหนือคนอื่นนะชอบสอดแทรกตัวเองเข้าไปเป็นผู้นำอยู่เสมอนะครับทำให้บางทีก็มีการหมั่นไส้แล้วก็ มีคนหมั่นไส้ก็เลขหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ก็มักเอาแต่ใจนิดๆนะหงุดหงิดง่ายนะครับเป็นคนใจร้อนนิดๆนะครับแล้วก็ชอบออกคำสั่ง เนี่ยข้อเสียของเลขหนึ่งนะครับหรือว่าพระอาทิตย์มาดู คู่ของเขาเองก็คือเลขเก้านะครับเลขเก้าก็คือ พระเกศนะข้อเด่นก็คือมีไหวพริบดีนะครับมีความคิดสร้างสรรค์นะครับความคิดนี้ค่อนข้างจะแปลกใหม่และ ดูแบบ แบบแบบมันว้าวอะนะครับ <laughs> ดูแบบว้าวดูแบบโหคิดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีคนที่มีสัมผัสดีลางสังหรณ์แม่นนะเป็นคนที่ชอบทำอะไรไม่เหมือนใคร เวลาใครเห็นก็จะโหเหมือนแบบโผนู่นโผนี่อะไรเงี้ยมันก็ดูรู้สึกแบบเห็นแล้วมันก็ดูแบบอืม ว้าวอะไรประมาณนี้นะครับชอบทำบุญ ชอบทำบุญไหมก็คือก็เป็นคนที่แบบว่า ชอบไปทำอะไรที่มันสบายใจอย่างเงี้ยมากกว่านะครับ แล้วก็มีถ้าเกิดเป็นมีเป็นคนรักเนี่ยมักมักจะชอบเป็นคนแบ่งปันแล้วให้ความรักที่จริงใจเหมือนกันนะครับในคนเลขเก้านี้ แต่ถ้าเป็นด้านด้านด้อยของเลขนี้นะครับคือจับทางไม่ได้ทำอะไรสุดโต่งนะขาดความพอดีสุดๆนะครับคนนี้ ค่อนข้างจะแบบไม่มีความพอดีคือชอบทำอะไรเกินเลยอ่ะเพราะมันเป็นเลขเก้ามันไปเรื่อยๆนะครับไม่ค่อยหยุดนิ่ง บางทีก็ ออกแนวเพี้ยนๆนะหมายถึงว่ามันเกินนะครับมันเกินมากเกินไปถ้าถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่ด้อยนะครับ บางทีก็มักจะทำอะไรก็มักจะเลยเถิดแล้วก็ลุ่มหลงไปในสิ่งที่ทำจนเกินไปอันนี้คือข้อด้อยของเขานะครับพอมาเจอกันแล้วเนี่ยทำไมมันถึงมองว่าเป็นผู้นำของความสำเร็จ เมื่อไหร่ที่คุณน่ะ มีความคิดอย่างแบบฉันต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้แล้วความคิดคุณมันแตกต่าง ก็คือหนึ่งกับเก้ามันรวมกันปุ๊บคุณมีสิทธิ์ ที่จะก้าวขึ้นไปสู่ความสำเร็จได้โดยได้โดยง่ายนะครับเอ่อผมเคยยกตัวอย่างในคลิปที่แล้วที่ก่อนจะมาเป็นคลิปนี้นะครับก็คือคนเราอ่ะประสบความสำเร็จมันอยู่สามอย่าง คุณต้องเป็น the first มาละเลขหนึ่ง the first คุณต้องเป็น the best คุณต้องมีความหนักแน่นอันนี้อาจจะมาจากเลขอื่นเหมือนว่าคุณต้องดีที่สุดในสิ่งที่คุณเป็นนะครับแล้วก็คุณต้องเป็น the different ก็คือคุณต้องมีความแตกต่าง ซึ่งเลขหนึ่งกับเลขเก้ามันเหมือนกับอยู่ในข้อสามข้อนี้เลยก็คือ the first the best the different อาจจะไม่ใช่ the best ก็แต่คุณทำก่อนแล้วคุณมีความแตกต่าง มันถึงสำเร็จได้ง่ายนะครับและคนลักษณะแบบนี้เลยสำเร็จได้ง่ายและขึ้นได้ไว นะครับ อ่ะมาดูภาพรวมเนี่ยว่าจะเป็นยังไงนะครับ ภาพรวมของบุคลิก ภาพแล้วก็ความรู้สึกนึกคิดเนี่ยคนคนนี้จะมีบุคลิกที่ค่อนข้างทันสมัยเนื่องจากว่า ชอบเป็นผู้นำแล้วมีความแตกต่างนะครับแต่งตัวนี่ดูดีเลยดูดีดูภูมิฐานดูน่าเชื่อถือแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ภูมิฐานก็จะดูมีสไตล์เป็นของตัวเองแล้วดูแบบโดดเด่นมันจะมันจะเหนือมันจะเหนือขั้นของคำว่าภูมิฐานไปอีกนิดนึงนะครับ เวลาใช้ของก็มักจะคอยของที่แบบมันต้องมันต้องดีมันต้องเนียบมันต้องเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอพอเป็นลักษณะแบบนี้เวลาคุณไปทำอะไรหรือว่าทำอะไรที่ไหนก็มักจะมีคนรู้จักคุณได้ได้เร็วเหมือนคุณแบบเป็นเฉิดฉายมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมองเห็นแต่ไกลเลยเป็นที่น่านับถือนับหน้าถือตาดูดูน่าสนใจนะครับดึงดูดได้ง่ายนะครับ ในบุคลิกอีกด้านก็คือเป็นคนที่รักศักดิ์ศรีแล้วก็ชอบชอบชอบ ด้านด้อยอีกด้านนึงก็คือชอบ show off อ่ะพอ show off ปุ๊บมันมันก็ต้องมีการเข้าสังคมบ้างนะครับ ก็อาจจะมีติดนิสัยแบบพอฉันเด่นนะฉันก็ ดูยิงยิงนิดนึงแต่ไม่ใช่ขนาดที่แบบว่ายิงแบบทำร้ายใครนะไม่ได้จักไม่ได้จิกกัดอะไรคือมันเด่นของตัวเองนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำร้ายใคร นะครับ แล้วนอกจากนี้ก็อย่างที่บอกว่าเก้ามีสัมผัสพิเศษเนาะนี่ผู้นำในการมีสัมผัสพิเศษทำให้แบบว่าเอ้ย เออมันก็เลยดูแบบมันดูว้าวอะที่ผมบอกมันนอกจากจะว้าวแล้วมันยังเด่นขึ้นมาอีกอะมันทำให้แบบเวลาใครเห็นก็เลยขึ้นเร็วนะครับ เอามาดูด้านการงานกันบ้างนะครับ การงานเนี่ยถ้ามองในลักษณะของ การกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจและมีแนวคิดใหม่ๆคนนี้ทำได้ดีมาก ถ้ามีทิ้งงานในชิ้นหนึ่งเขาสามารถทำงานชิ้นนั้นให้ไปสู่จุดหมายได้ดีมากได้เร็วมากค่อนข้างจะเร็วเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีความคิดสร้างสรรค์ด้วยแล้วต้องการทำให้มันเสร็จ ต้องการให้มันเป็นที่หนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าในแง่ของการทำงานแล้วไม่ว่าจะเป็นการเรียนด้วยเนี่ย ผมมองว่านะถ้าคุณมองเรื่องสามเก้าเนี่ยเอาชนะนะครับคุณเอาหนึ่งเก้าเนี่ยไปแทนยังจะดีกว่าเพราะมันสำเร็จด้วยเพราะมันจะต้องได้ที่หนึ่ง นึกออกไหมครับแล้วมันก็มีความคิดไอเดียที่มันดีด้วย ผมยังสนับสนุนหนึ่งเก้ามากกว่าสามเก้าอยู่สำหรับเรื่องการเรียนนะ ผมยังมองว่าเออบางคนอาจจะโอ้ยเด็กคนนี้คือเด็กมันไม่รู้หรอกใครหยิ่งใครไม่หยิ่งอะนะครับ มันก็คือแบบถ้าเป็นเรื่องของการเรียนอะผมว่ามันโอเคนะมันมันไปได้เร็วเหมือนกันนะครับ อ่า พอพอหน้าที่การงานหรือว่าอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเป็นพวกวัยเรียนก็อาจจะเป็นหัวหน้าห้องอะไรเงี้ยมีโอกาสได้เป็นหัวหน้าห้องมีโอกาสได้แบบว่าเออ รับผิดชอบแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ใช่เป็นหัวหน้าห้องที่บริหารได้ดีนะส่วนใหญ่เขาจะทำของเขาอะอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นงานบริษัทงานอะไรพวกนี้ก็จะดูโดดเด่นเป็นขึ้นขึ้นลำดับได้เร็วนะครับ แต่ถ้ามีเลขอื่นในเบอร์ที่มันลักษณะพอมีหนึ่งเก้ามีหนึ่งเก้าห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดเก้าอะไรเงี้ยหนึ่งเก้าแปดเก้าห้าอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งแบบว่าเออโอเคลงตัวเลยเฉพาะเลขเขาเนี่ยมันเหมาะกับการทำงานทำอะไรที่แบบรวดเร็วนะครับชื่อเสียงต้องการแบบชื่อเสียงที่มันแบบ เป็นที่กระจรกระจายได้เร็วอ่ะเพราะคนคนนี้มีลักษณะความสามารถแบบนี้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามผมว่ามันจะเป็นในแง่นี้หมดนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่เพียงในประเทศนะมันดังไปถึงทั่วโลกก็ได้นะครับถ้ายิ่งคุณอยู่ออนไลน์แล้วเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่แบบว่าเออไปได้ไกลเหมือนกันคนเข้าถึงดีคนก็ถึงได้เร็วอ่ะเพราะคุณดูเด่นนะครับ ต่อไปเรื่องการเงินถือว่า ผมถือว่ามันมากับตัวงานและสิ่งที่คุณเป็นอ่ะมันตามคุณมาคุณเด่นคุณดังคุณมีหน้าที่การงานที่ดีเงินมันก็ตามคุณมาแบบนั้น นะครับทรัพย์สินเงินทองก็จะตามคุณมายิ่งในเบอร์คุณมีเลขแปดและเลขหกอยู่ด้วยนะร่วมด้วยนะมันก็ยิ่งจะแบบว่าส่งเสริมว่าโอเคเงินที่คุณหามาเกิดจากความโดดเด่นแล้วมันก็ยิ่งมาเป็นกำลังเยอะขึ้นไปอีกนะครับ ด้านการเงินถือว่าโอเคนะครับส่วนด้านความรักเนี่ยก็มีการถกเถียงกันอย่างแพร่หลายว่าเลขคุณเนี่ยมันจะหยิ่งเข้าถึงยากไหม ผมเคยพูดในหลายคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่ามันมีเลขอื่นที่หยิ่งกว่านี้อีก แต่พอดีว่าด้านด้อยของเลขนี้คือมันมีความแปลกแตกต่างและมีความแบบ มันมีความหยิ่งในเลขหนึ่งอยู่นิดๆอ่ะมันมีความหยิ่งอยู่ในเลขหนึ่งอ่ะ แล้วยิ่งถ้าหยิ่งด้วยแล้วมีความคิดแปลกด้วยมันจะมีคนเข้าหายากไหม มันมีหนักกว่านี้อีกครับถ้าถามว่าถ้าให้ลำดับขั้นตอนว่ามันหยิ่งขนาดไหนเนี่ยให้หนึ่งถึงสิบเนี่ยผมว่าหนึ่งเก้าเนี่ยผมว่าให้ประมาณหกหรือเจ็ดแค่นั้นเนี่ยไม่ได้หยิ่งแบบสุดโต่งขนาดนั้นนะครับเป็นคนที่มันดูเด่นอ่ะ ให้ตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าคุณเป็นประธานาธิบดีหญิง ของของประเทศอะไรก็ตาม อย่างเช่นอังกฤษแล้วกัน ประธานาธิบดีอังกฤษเนี่ยเก่งนะครับ อย่างเช่นมาร์กาเร็ต แทชเชอร์อย่างเงี้ยนะครับ เขาก็มีสามีนะ <laughs> ผมมองแล้วแต่ว่าถึงคุณจะสูงแค่ไหนคุณต้องมีบางด้านที่คุณต้องแบบว่าเออมันต้องมีด้านนั้นอยู่ด้วยผมเลยมองว่า คนเก่งอ่ะ หรือว่ามีความเก่งด้านการเงินมันด้านด้านการงานอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวข้องว่าจะต้องแบบดูหยิ่งเสมอไปเขาอาจจะดูโดดเด่นแต่ถ้า คนที่คู่เขาก็ดูเด่นแล้วดูทัดเทียมกันหรือแบบว่าอาจจะแบบคนคนนี้อาจจะต้องการแบบนี้ก็ได้อาจจะได้ไม่ไม่ต้องเด่นเหมือนกันก็ได้ตัวเขาเองอ่ะเขาก็มีสิทธิ์เลือกอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบเลือกซะมากกว่ามันเลยทำให้รู้สึกว่าคนอื่นเลยมองว่าหยิ่ง แต่เลขที่อยากจะเลือกคนอื่นอ่ะมันก็มีเยอะแยะนะครับไม่ใช่เลขนี้เพราะนั้นจะมาโจมตีเลขนี้เลขเดียวว่าใช้คำว่าหยิ่งกับเลขนี้เลขเดียวจริงๆคำว่าหยิ่งในคำทำนายของ ของเลขคู่อ่ะของเลขพยากรณ์เนี่ยมีตั้งหลายคู่แต่คู่นี้โดนโจมตีผมก็งงว่าเออโจมตีคู่เดียวเป็นไปได้เนาะ <laughs> นะครับก็มาถามว่าถ้าความหยิ่งอ่ะก็ไม่ก็หยิ่งอ่ะแต่ไม่ได้ไม่ได้ขนาดว่าเสียหายอะไรถามว่าโอเคใช้ได้ไหมผมก็มองว่าใช้ได้นะไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ อ่ะ เออเมื่อกี้เมื่อกี้ก็พอดีผมพูดเรื่องว่าหนึ่งเก้าผู้หญิงอะไรเงี้ยก็คือพูดไปแล้วนะครับแล้วก็วิธีการทำงานต้องระวังคนอิจฉาไหมมีคนถามมันเยอะเลยว่าหนึ่งเก้าเนี่ยต้องการคนอิจฉาไหมคืออิจฉาเพราะอะไรคุณอย่าไปตีความรวมกันว่าอิจฉาเพราะหญิงมันไม่ได้เกี่ยวกันนะ <laughs> คือคุณทำงานเก่ง มีความคิดหลากหลายคุณสามารถเอางานของคุณน่ะ เป็นผลงานซึ่งตอบแทนความตอบแทนสิ่งตอบแทนคือคุณขึ้นได้เร็วเพราะคุณงานคุณมันเด่นน่ะ มันมีคนอิจฉามันก็ต้องมีแต่ไอคนที่มันอิจฉาน่ะมันทำได้เหมือนคุณไหมล่ะ ถ้าทำไม่ได้ก็ตกไปครับผมถึงชอบพูดบ่อยๆว่าคุณมีเลขคู่นี้คุณไม่ต้องกลัวเขาอิจฉาแต่เขาทำอะไรคุณไม่ได้ เขาไม่ได้เก่งเหมือนคุณนะครับไม่ใช่ว่าโอ้จะโดนกลั่นก้งกลั่นแกล้ง คุณมีฝีมือครับมันไม่มีใครกลั่นแกล้งคุณได้หรอกคุณถึงแม้จะคุณกลั่นแกล้งออกที่นี่คุณก็ไปอยู่ที่อื่นเพราะคุณก็เก่งอ่ะคุณเด่นอ่ะ คุณไม่จำเป็นจะอยู่ที่เดียว นะครับ ก็ลองให้พวกที่มันกลั่นแกล้งแล้วคุณล้มลงมาแล้วแล้วคุณเออไม่ฉันเออถ้าคุณจะแกลั่นแกล้งฉันฉันก็ไปที่อื่นแล้วคุณไปเด่นที่อื่น แต่ที่นี่ไอคนที่กลั่นแกล้งขึ้นมาแทนได้ไหมก็แทนไม่ได้ครับบริษัทก็ล้มอ้าว ผู้บริหารสมมติว่าคุณเป็นลูกแล้วคุณมีลักษณะเลขหนึ่งเก้าแล้ว ผู้บริหารก็จะคิดยังไงเขาก็ไม่ได้มองแค่ว่าการแข่งขันกันแล้วมันจะแบบ เออมีการ เลื่อยขาเก้าอี้อะไรกันจะทำเพราะนั้นไม่ต้องเกรงมากนะครับเลขนี้มันดีแน่นอนไม่ คำรู้สึกของผมนะมันดีแน่นอนแต่ถามว่า ใครจะทำอะไรคุณได้ไหมมันก็มีสิทธิ์ที่เขาจะทำคุณแต่ถามว่าคุณเก่งคุณจะไปกลัวอะไรใช่ไหมครับไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องนี้นะครับ ผมว่าใช้ได้แน่นอน ถามว่ากั้นเสน่ห์ไหมอ่ะมีอีกเลขหนึ่งสักศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งเก้านึงกั้นเสน่ห์ไหม ผมมองว่ามันแล้วแต่คนมองนะเพราะว่าความโดดเด่นบางทีคนก็ชอบมอง อาจจะไม่ถึงบางคนมองว่าเอื้อมไม่ถึงหรอกอะไรเงี้ยใช้คำว่าเอื้อมไม่ถึงหรอก แต่ถ้าเอื้อมถึงล่ะเขาเก่งนะ แล้วเขาก็มีความสามารถด้วย โอ้โหถ้าได้มาก็มันไม่ใช่ขนาด ไม่มีแบบจะกั้นเสน่ห์เสน่ห์อะไรยิ่งคุณเด่น วันหนึ่งที่คุณได้ได้มีคู่อ่ะคุณยิ่งจะแบบโอ้โหมีความสุขมากๆนะครับเพราะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสมันไม่ได้กั้นอะไรขนาดนั้นนะครับ <laughs> มันไม่มี คือผมก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดคำว่ากั้นเสน่ห์นี่ยังไงนะ หลายครั้งที่บอกว่าคนบอกคนเลขเก้านี่โดนกั้นเสน่ห์โดนกั้นเสน่ห์ ผมก็ใช้บ่อยนะแฟนผมก็ ก็มี <laughs> เลขเก้าข้างหน้าเนี่ยหลายคนก็มี ก็ไม่เห็นโดนกั้นอะไรเลยนะครับ เออบางทีก็เจอแบบเออเลขกลุ่มเนี้ยเลขเก้าเยอะๆเนี่ยกวนกั้นซับหนึ่งเก้าอะไรพวกนี้เก้าเก้ากั้นซับ ผมก็ไม่รู้ว่ากั้นยังไงนะ ผมก็เห็นแต่ คนดังๆใช้ตองเก้ากันขึ้นหน้าเลย <laughs> ยังไม่เห็นเขาจะกั้นอะไรเลยเงินเขาก็เข้ามาดีนะครับเพราะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องซีเรียส คนโสดใช้ท้ายเก้าหนึ่งได้ไหม ก็น่าจะได้นะครับ ก็น่าจะได้ผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรักเท่าไหร่นะ ผมก็ใช้ได้หมดนะผมก็เห็นคนใช้คือผมอะ รับทำนายมาเยอะนะครับมีคนถามนะครับท่านใน YouTube อย่าเพิ่งตกใจนะมีคนถามในในในไลฟ์สดนะครับอ่า มันก็มีคนใช้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าลงท้ายนะครับก็มีคู่นะก็มีแฟนนะครับก็ใช้ได้นะคือหมายถึงว่าถึงจะไม่มีแฟนคือใช้ไปเขาก็มีแฟนในอนาคตก็มีนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไร อ่าแล้วก็เลขเก้านำหน้าทำให้ฝืดไหมไม่ฝืดครับผมใช้อยู่ <laughs> ก็ไม่ฝืดนะก็เข้าเรื่อยๆนะครับ เข้าเยอะด้วย <laughs> แต่มันเป็นผมเป็นศูนย์เก้าแปดนะ เจ็ดแปดเก้าอะไรเงี้ยศูนย์เก้าแปดเอ้ยไม่ใช่ศูนย์เก้าแปดเจ็ดเก้าอะไรเงี้ยผมว่าเงินก็เข้าดีนะการเงินผมก็โอเคดีนะครับคือมองคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจมองตัวเองเนี่ยนะครับ ก็เข้าดีครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับเลขเก้าอ่ะไม่ต้องกังวลผมเคยพูดเสมอว่าเลขเก้าเนี่ยมันน่ากลัวตรงไหน ขนาด อ่า คุณตันอ่ะ ศูนย์แปดแล้วก็เก้าเกือบทั้งเบอร์ นะครับแล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไว้ <laughs> มองให้แบบคันๆไว้ให้มองไม่เห็นเก้าเขาต้องเยอะตั้งแยะแกก็รวยออกขนาดนั้นนะครับ ก็ไม่รู้มันกั้นหรือไม่กั้นแต่ผมมองว่ามันไม่น่าจะเป็นมุมมองบอกว่าใครรวยจนได้หรอกแล้วบอกว่ากั้นหรือไม่กั้นได้หรอกมันมันได้หมดสำหรับผมนะมันได้หมด เพราะฉะนั้นดูที่ว่ามันเหมาะกับเราไหมเราชอบไหม ความเพี้ยนของเราเลขความด้อยนะครับยิ่งเลขคู่นี้ครับความ ความเอาแต่ใจของเรานิดๆความใจร้อนของเรานิดๆจากเลขหนึ่งแล้วก็ความเพี้ยนของเราในเลขเก้าความคิดไม่เหมือนใครของเราเลขเก้าเนี่ยมันเหมาะกับเราไหมหรือเราคิดว่าเฮ้ยเราต้องแตกต่างถ้าเราแตกต่างเนี่ยโอเคเลย จัดไปครับเพราะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก็มาแก้ไขแล้วนะครับทันทีทันใดนะครับตามคำเรียกร้องเพราะฉะนั้น ก็ พรุ่งนี้อาจจะเว้นไว้นะครับอาจจะไม่ได้มามาไลฟ์พิเศษนะครับวันนี้ก็ขอให้ เป็นการทดแทนนะครับเลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไปแล้วนะครับพรุ่งนี้ขอพักผ่อนหนึ่งวันแล้วเจอกันวันศุกร์นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ อืมเอากำลังกำลังจะวางมีคำถามมาเห็นคนรอบตัวใช้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งมีปัญหาเรื่องครอบครัวและเลิกกันเมินกันต้องดูเลขอื่นด้วยครับเลขผมบอกแล้วเลขคู่นี้คู่เดียวไม่ได้ไม่ได้ทำให้มีปัญหาขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นพ่อแม่ผมก็ใช้อยู่ผมก็ใช้อยู่แฟนผมก็ใช้อยู่เคยใช้ด้วยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับไม่ได้เลิกลาเหมือนเหมือนหน้ากันแต่ต้องดูเลขคู่อื่นนะ ไม่ใช่คุณจะเห็นแค่มีคู่นี้คู่เดียวแล้วมันจบนะคุณต้องดูทั้งสิบตัวนะครับ นะครับเพราะฉะนั้น แม่ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแม่ผมก็ยังอยู่บ้านดีผมก็ดูแลไม่เคยทิ้งแกไปไหนเลยนะครับหนึ่งเก้าซ้ำด้วย <laughs> นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับใช้ได้ครับ เพราะฉะนั้นแต่ต้องดูเลขอื่นนะไม่ใช่ผมต้องดูทั้งเบอร์นะครับผมไม่ได้ดูแค่คู่นี้คู่เดียวนะ เพราะคู่เดียวมันตัดสินอะไรไม่ได้ขนาดขนาดมีศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้าแต่ความรักก็ยังดีเลยเพราะมันมีคู่อื่นที่มันมาแบบสะท้อนแบบเออมันไปทางเชิงบวกไงนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปการันตีว่าคู่เดียวแล้วมันเสีย เก้าเก้าปาฏิหาริย์ใช่ไหมเก็บไว้ก่อนครับผมจะไว้คู่สุดท้าย <laughs> ไม่รู้ปาฏิหาริย์หรือเปล่าแล้วก็ไปฟังคู่นั้นนะครับว่ามันเป็นยังไง นะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม ทาง YouTube ทางเพจ Facebook กดแชร์ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ